For this one, we would like to promote using Thai, speak Thai or promote Thai culture with our kids in the families, okay?
And and if we think they don't understand, we will speak English slowly. Okay. Okay.
เดินไปไหนนะลูกใครเนี่ย
Amy, that's Amy.
อ๋อเอมี่
Amy กลับมาลูก Amy กลับมา
เอมี่กลับมา อันนี้ลูกใครคะ อ่าถามคนแรก
แม่แม่อยู่ไหนลูกแม่อยู่ไหน
ชื่ออะไรครับ
Mommy where's mommy
ชื่ออาดู
แอนดรูอายุเท่าไหร่ครับ
จาคอบ
เจ็ดขวบนะครับ แม่อยู่ไหนครับ
มาอยู่ที่นี่
อ๋อแม่อยู่ที่นี่ ไหนคะอ๋อคนนี้ค่ะ คนนี้คนนี้ค่ะ อ่า ชื่ออะไรคะ
เอ็งชี่
ชื่อแองจี้อายุเท่าไหร่ละคะ
สี่
สี่ขวบ คุณแม่อยู่คนไหนคะ คนนี้เหรอคะ ไม่เห็นเหมือนกันเลยอ่ะเออหรือเหมือนกันมากเกินไป <laughs> อ่า เชิญทางนู้นบ้างค่ะ
อ่าหนูชื่ออะไรคะฮัลโหลหนู what's your name ชื่ออะไรคะ What's your name ชื่ออะไรคะ
ปารี
ชื่ออะไรนะแค่พูดดังๆลูก
ปารี
Where's mommy Where's mommy อยู่ไหนแม่อยู่ไหนลูก
แม่โบกมือค่ะแม่โบกมือ
เย้ แล้วคนนี้ชื่ออะไรลูก
เมลเบิร์น
เมลเบิร์นแม่อยู่ไหนลูก
แม่อยู่ไหน
Turn your front สิ
ไม่ใช่คนนี้เหรอแม่ไม่ใช่คนนี้เหรอ ไม่ใช่คนนี้เหรอคะ คนนี้ก็แม่นะ
คนนี้กี่ขวบ คนนี้อายุกี่ขวบคะ How old are you อายุกี่ขวบคะ
กรุณาอย่าพูดภาษาอังกฤษด้วยค่ะ ได้ภาษาไทยอย่างเดียวหรือลาว เอ้ยไม่ใช่
อ๋อแนนซี่ขยับเข้าไปลูก จุ๊บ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 โอเค โอเค อ่าถัดมาช้าช้า
อ่า ชื่ออะไรลูก
ทอชา
แม่อยู่ไหนคะ
อยู่ตรงนั้น
โอ้อยู่ตรงนั้นนะชี้ตัวค่ะ ปิดตาด้วยค่ะ bye bye แม่ ชื่ออะไรลูก
แนนซี่
ที่แม่อยู่ไหนคะโบกมือกับแม่นะคะอ่าชื่ออะไรคะ
ชื่อธัญญาค่ะ
ธัญญาแม่อยู่ไหนคะ
คนคนที่หมวกสีชมพู
โอ้แม่คุยอยู่ค่ะ บอกแม่จ๋าแม่โบกมือหน่อยค่ะ เอาค่ะ
อ่าเอาคนนี้ต่อ
แม่ขึ้นมาด้วยเลย ชื่ออะไรลูก
ชื่อแองเจลิค่า
โอ้โห แต่งตัวสวยเนาะแม่อยู่ไหนคะ
เอคัน
คุณแม่ก็สวยค่ะ หยาดเยิ้มเลยค่ะ อ่ะครบแล้วนะคะ
ยังเหลือยังเหลือตัวเล็กคนหนึ่งตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
อ่ะตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กสองตัว คุณแม่มา เลยค่ะ คุณแม่
What's your name What's your name
แอนนา
Anna This is your sister right
ขึ้นมาเลย
คนนี้ชื่อแอนนานะคะ ใช่ยูใช่ยู
อ่ะเด็กๆเด็กๆ.